อ้าวโซะไปไปหายหายอ่ะรอก่อน เร็วๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา อ้าวยังไง
โอ้ยรอป้าก่อนลูกรอป้าก่อนป้าขับรถไม่ค่อยเป็นลูกโอ้ยโอ้ยป้าจะแหกลูกป้าจะแหกแหกแหก
ยังไงคุณป้าเร็วๆค่ะ โอ้โอ้โอ้ย โอ
แม่ป้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ
้ยชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟเลยเสิร์ฟโซะโซะ
โอ้ยมาแล้วมาเสิร์ฟพวกเด็กน้อยทุกคน
สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus Thailand.
ผิดเรื่องค่ะหนูไม่ใช่ลิซ่า
ขอโทษค่ะพี่ ขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะพี่
เอาใหม่เอาใหม่ 3 2 1
ขอโทษค่ะ
Welcome to Train to Triam
โอ้ยร้อนมากร้อนมากอ้าวหอประชุมไปทางไหนคะ
โอ้ยร้อนร้อนป้าร้อนมากป้าร้อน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  โอ้ยทางไหนวะ
ตามมาค่ะหนู
ไปกันเลย
โอ้ยโอ้ยรอป้าหน่อยลูกรอป้าหน่อยป้าขับรถไม่เป็นลูกรอป้าหน่อยโอ้ย
งงค่ะ
โอ
โอ้ย
้ยว้าวไฮ
งามคักงามแฮอุ้ยสวยเนาะ
มันสวยงามมาก Triam Udom มาก
นี่น่ะหรอ Triam Udom โอ้ยเหมือนที่ฉันฝันไว้เลยอ่ะเหมือนเคยดูละครเลยอ่ะโอ้ยอย่างมันเลิศมันโซ่อะมันจึ้งอ่ะคุณนาโอ้ย
สวยมากๆอ่ะอย่างดีมันอย่างดีอ่ะ โอ้โห ชี้ที่ชี้ทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้
อาจจะยังไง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 
ยังไง นี่น่ะหรอหอประชุม
นี่นะเหรอหอประชุ ม โอ้ยคุณแม่ดูดิว้าวไฮมาก
ว้าวไฮมาก
ถึงสักทีอะคุณแม่
Train to Triam
Train to เตรียมมันจบมันจบอุ๊ยเสียงอะไร
มันเลิศมันเลิศอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรกุบกิ๊บ
เอ๊ะเสียงอะไรกรุบกรุบเอ๊ะเสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
อาจังไง
เธอก็ไม่มาสักที สิ่งนี้นะ
อะไรนี่ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะอินเกิน
โอ้ย
โอ้ยก็ยังได้ยินอยู่นะ
ได้ยินนะแม่
ยังไงวะ
อะไรอะไร
โอ้ยมาจากทางนู้นเปล่าวะ
เอาไปดูไปดูแม่ไปดูไปดู
เสียงน่าจะมาทางนู้นนะไปต้องสืบให้รู้ต้องสืบให้รู้
ปะปะปะ อุ้ยเสียงมาจากไหนแม่เสียงมาจากไหน
อุ้ยเสียงน่าจะมาจากทางนั้นนะแม่นะแม่นะ
อะยังไงไง
อุ้ยแต่ได้กลิ่นด้วยนะกลิ่นแบบอุ้ยกลิ่นอูแบบโอ้
โอ้ โอ้โอ้กลิ่นมีกลิ่นมี
my gosh
อะยังไงเนี่ย
โอ้ยังไงวะไปเอ๊ะ
ยังไงไหนไหนไหน โอ้โอ้กินอะไร
โอ้ยโอ้ยกลิ่นอุมากอู้
กินอะไรคุณแม่โอ้โอ้ย กินอะไรนะโอ้ยกินแล้ว
ส้มตำส้มตำปูปลาร้าส้มตำไข่เค็มไข่เค็มส้มตำกรุบกรอบกรุบกรอบได้แรงอัพได้แรงอัพร้อยจังหูร้อยจังหูโยหน้าอบตโยหน้าอบต
โอ้ยอามานี่ค่ะ รบกวนน้องๆไม่นำเครื่องดื่มและอาหารขึ้นมาทานบนหอประชุมนะคะ โอ้ยคุณแม่ไปจับคนจกส้มตำมา
จริงเหม็นก็เหม็นเปรี้ยวก็เปรี้ยวโอ้
โอ้ ยกว่าจะได้นั่งอะคุณแม
กว่าจะได้นั่ง
่ ยังไงเอ่ย
เนาะ
อุ้ย
แต่แบบ
รู้สึกอึดอัดอึดอัดอะคุณแม่เหมือนพลังงานอะไรบางอย่างเลย
ไม่แบบก็บ้าแล้วดูของตามทางเดินซะก่อนเนี่ยดังนั้นห้ามนำสิ่งของวางกีดขวางทางเดินในหอประชุมนะคะ
ขอโทษค่ะเจ๊
เก็บค่ะเก็บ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  ช่วยเก็บสิช่วยเก็บสิช่วยเก็บสิ มาม่าค่ะ วันนี้เนี่ยหนูมีน้ำพริกนะคะ จากทาง TUSC มาม่าช่วยกันกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะกดเข้ามาเลย
นี่นะทำอะไร
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ขอโทษ
เอามานี่
ขอโทษ
รบกวนน้องๆ ปิดเสียง เปิดสั่น ปิดแฟลชในขณะการใช้หอประชุมนะคะ เอามานี่เอามานี่อะไรเลย โอ้ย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 มอมอุ้ยสวยสวยมาก แอบเลิศแอบเลิศ
อุ้ยอุ้ยกลิ่นอะไรวะอุ้ยกลิ่นส้มตำเสียงอะไรวะอุ้ยเสียงอุ้ยกลิ่นอุ้ย
หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น อัคคีภัย พสุธากัมปนาทหรืออุบัติเหตุทางลำไส้ น้องๆ สามารถใช้ทางออกฉุกเฉินทั้ง 3 ทาง ได้แก่ทางด้านหน้า ด้านข้าง และทางด้านหลังค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พวกเราขอให้น้องๆ สนุกกับกิจกรรมบนหอประชุมในวันนี้นะคะ
และอย่าลืมทำตามกฎกันด้วยนะ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ดูเธอเต้นหน้ารถแห่เธอเต้นโชว์คนแก่ เธอเต้นโชว์เพื่อนหน้าเวที
Bad shorty ช่วยดึงเธอลงมาเท แค่นี้พอ dance floor จะไม่
Oh my lady, she move her body, she move her body ออกร่าเริงในยามราตรี Make me crazy, please come dance with me อย่าให้รอ dance floor จะไม่
Bad shorty เธอมันร้าย on your ทำใจ